Prueksopakason อีกกุญชรอันเปรอะปร่ง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เป็นพระนิพนธ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส นี่ prueksopakason ก็คือ พวกวัวควายทั้งหลายเนี่ยนะ มันมีโททน โททนก็คือพวกเขานะ เสน่งคงสำคัญหมายในกายมีเนี่ย มันมีอยู่ในกาย มันก็ยังใช้ประโยชน์ได้ แต่นรชาติวางวาย ก็คือคนเนี่ยตายไปแล้ว มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ ก็คือตายก็จบหมด อินทรีย์ก็คือร่างกาย มันก็เหลือสถิตทั่วแต่ชั่วดี คนก็เหลือแต่ชั่วกับดีเท่านั้นที่ประดับไว้ในโลกา ต่างกับโคควาย โคควายมันก็ยังเหลือเขา อันนี้เขาควาย หนังควายยังเหลือไว้ให้ประโยชน์แก่ประชาชน แต่คนเนี่ย ตัวคนนี่ไม่ได้มีประโยชน์เลย ตายก็คือจบ เหลือแต่สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา